ก็มีผลไปคลายเส้นเอ็น คนไหนที่บอกว่าปวดในเส้นเอ็น ที่ว่าเส้นมันมันมันตึง ได้เลยครับ ไม่ว่าจะปวดตามประเด็นเหน็บเจ็บในเส้นสันหลัง ก้มๆเงยๆไม่ค่อยได้หลังก็แข็งแข้งขามันก็ปวดเส้นก็ตึง บางคนที่กินขาเป็นประจำมักจะปวดขาบ่อยๆสาเหตุที่อาการแบบนี้เพราะเอ็นกระดูกทับเส้นนะครับ
ปลาปากพี่น้อง กบนาจ้า กบนาเป็นๆเลยค่ะ ผักสดๆเลยค่ะพี่น้อง พริกอะโวคาโด
จองอยู่น้ำมันมันนี้ เดียว
บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวค่ะพี่น้อง ไข่มดแดงจ้า กล่องละเก้าบาทพี่น้อง หวายก็มีค่ะ แมงดาค่ะพี่น้อง แมงดาเป็นๆเลยจ้า เห็ดรวมก็มี ปลาเนื้ออ่อนจ้า ปลาเนื้ออ่อนปลาน้ำโขงค่ะพี่น้อง
เทน้ำเทท่าไปเลยบ่ได้ปลามาลายมาช่วงนี้ได้ปลาเป็นร้อยอยู่เลย
งามๆเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง
ปลาเนื้ออ่อนเด้อจ้าราคาสามร้อยมินี่ราคาโปรจ้า
ปลาเนื้ออ่อนงามๆเลยค่ะ กิโลละสามร้อยบาทจ้า
ตัวใดก็เลือก นี่ปลาเนื้ออ่อน
หอยหอมค่ะ ต่อหัวเสือค่ะพี่น้อง
สดๆจ้าสดๆจ้าสดๆมากเลยว้าไต่เลยว้ายกินเท่าไหร่นะห้าสิบบาทจ้ะสามสิบโตห้าสิบบาทจ้ะ
อันนี้ดิ
อืมแมงแคง
หนักอร
แมงแคงตัวใหญ่ๆเป็นๆเลยค่ะ แมงแคงไข่มดแดงกบนาจ้าพี่น้อง
เก้าร้อย
เอา
เก้าร้อยใหญ่เด้อ
กบนาค่ะ
เมื่อนั้นจ่ายเลย
กบนา
ย่ำพอแห้งแล้ว
อืมปลาดุกค่ะพี่น้องหน่องัวต่อหัวเสือปลาเนื้ออ่อนจ้า
เนี่ยปิ้งกินบ่แถวนี้ก็เนี่ยปิ้ง
ไก่บ้านปลารดค่ะพี่น้อง
ไม่เป็นตาแซ่บ
กล้ามปูกล้ามปูกล้ามปูห้าสิบบาท
กลางวัดมันน่ะ
ทะเบียนหนึ่งสองแปดหกเด้อ
ไปกับเจ้าก็ได้บ่
ไปไป
อืมปลานิลค่ะพี่น้อง
เด้อจิโปมเด้อ
กุ้งเต้นค่ะ
เบิดแล้วเฮียบอกว่าแต่เช้าคือนั่งกันก็บอกว่าแต่เช้าเบิดแล้วโอ้ยบุญมาบอก
เอาทางไปโล
อากาเซ่หาขายยา
หมักวินใหม่พี่น้องหมักวินใหม่ต่อหัวเสือหวายค่ะ บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจ้าพี่น้อง
ปลาลดปลาลดจ้า
ปลารดค่ะงามๆเลยกล่องเจ้าบาทค่ะแม่
อะไรต่อ
ปลารด
ปลาลูกกองร้อยเดียว
โอ้ปลารดกล่องละร้อยค่ะพี่น้องกล่องใหญ่ๆเลยจ้าต่อต่อหัวเสือก็มี ต่อหัวเสือเป็นๆเลยค่ะพี่น้อง
เขาฝากซื้อไทยให้เขาเลือก
อืม
สวยๆ กองละร้อยเนี่ยร้อยเดียว
น่องงัวค่ะ ในกระต่อหัวเสือค่ะพี่น้อง
ออกร้อยเดียวร้อยเดียวจ้า
ต่อหัวเสือหลายขนาดเลยค่ะ
ปลาโหลดกองละร้อยค่ะ
บรรยากาศตอนเช้าจ้า ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง
อันนี้ปลานางยิ่งพวงง่ายอันนี้ปลาอ่อนพวงง่าย
ปลาแม่น้ำค่ะพี่น้อง ปลาในปลาเพาะปลาเนื้ออ่อนจ้า
เอาบาทนี้ ห้าร้อยห้าสิบห้าร้อยสี่สิบ
โอ้ยสองอย่างอันนี้
ค่ะ
ห้าร้อยก็พอ
ใส่ไม่รอเลยไหมคะ
อืมปลารสปลาแก้วค่ะพี่น้องกองละสามบาท บรรยากาศตอนเช้าจ้า ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจ้า ตลาดนัดจะมีทุกเช้าวันจันทร์และก็เช้าวันพฤหัสค่ะพี่น้อง บรรยากาศน้ำโขงค่ะ เช้านี้ น้ำโขงรู้สึกว่ามันลดลงนะคะพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งผักสดกันค่ะ
โลครึ่งสามสิบบาท
อืมปลาโจกปลาในค่ะพี่น้องตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ตัวใหญ่ขนาดเลยค่ะพี่น้อง
ปลาขายถูกๆนะคะเด้อ
ปลาใน
ตัวละสามสิบบาทจ้า
โอ้ตัวละสามสิบตัวใหญ่ๆเลยเนาะแม่
จ้าตัวละสามสิบจ้า
เห็ดบด
เห็ดไข่กับไข่หนึ่ง
จีรอค่ะพี่น้อง กองละห้าสิบบาท กบก็มี หน่องัวค่ะ ร้านนี้ กบสดๆเลยจ้ะ จีรอแบบเป็นก็มีค่ะ
กิโลด้วยจ้า
ถุงจักบาทนี่
ร้อยหนึ่งจ้า
อ๋อร้อยหนึ่งจักโต อ๋อห้าสิบโตร้อยหนึ่ง
กบแล้วคนละร้อยจ้าคนละ
เอาก็ไม่ได้นี่นี่แล้วมันกระบาลนี่นี่แล้วค่ะมือ
มะพริกมะเขือพี่น้องกะหล่ำ ไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ อืมปลาในพี่น้อง จานละร้อยจานละห้าสิบจ้าปลาในสดๆตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ปลาในหอยเชอรี่พี่น้อง หอยเชอรี่เป็นถุงเลยค่ะ หวาย ถุงละห้าสิบถุงละร้อยคือกันจ้า ถึงบรรยากาศข้างในกันค่ะ หนังเค็ม หนังเค็มมาใหญ่ๆเลย เฮ็ดเองบ่แม่
จ้า
อืมมาจากบาท
มัดละร้อยจ้า
อ๋อหนังเค็มมาละร้อยมาใหญ่ๆเลยค่ะ ก็จะเป็นปลาแก้วพี่น้อง
จะไปเจ็บของ เจ็บแม่เลย
ปลาแก้วกระเพาะปลาไข่ปลาค่ะ ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง งามๆเลยค่ะตัวใหญ่ๆ บรรยากาศตอนเช้าของขายหลายค่ะพี่น้องวันนี้ หมากผีพวน หมากผีพวนไข่มดแดงค่ะพี่น้อง ไข่มดแดงเขียดน้อย หวายผักค่ะ
พริกขาวเพิ่นเอาไปไว้เฮ็ดหยัง
ของขายหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้ อืมกบ เห็ดแล้วก็มี จานละร้อยจานละห้าสิบจ้ากบตัวใหญ่ๆเลยค่ะ แบบเป็นก็มีจ้า
คือแน่เฮ็ดจ้ะนะ
ปลาแม่น้ำโขงพี่น้องปลาใน
คือแน่เฮ็ดจ้ะนะท้องดุง
ปลาในปลาเพาะค่ะ
ฮะ
ไม่ไล่พี่น้อง
ลุงอาชีพปะ เป็นโลโลจักบาทจักบาท
เห็ดปลา
คือแน่โลนึงกว่านี้มัน
ก็กบ กบเป็นๆตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องยังเป็นอยู่เลยค่ะเห็ดมาแล้วเรียบร้อย บรรยากาศตอนเช้าจ้า มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้เด้อค่ะ อืมหัวปลาเพาะค่ะพี่น้อง ปลาเพาะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ปลาเพาะปลาตอง ปลาตองตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวน้อย ปลาย่อนก็มีจ้ะ ปลาย่อนปลาเนื้ออ่อนเป็นจานเลยค่ะ
ว่าตามมัน
น้องไม่ไล่ค่ะพี่น้องปอกแล้วก็มีเป็นกองเลยค่ะ เขียดน้อยเป็นเป็ดเลยจ้า เขียดน้อยจิหล่อค่ะ
เป็นโลกกะโลกเองเมื่อน่ะกิโลห้าร้อย
เขียดน้อยเป็นเป็ดแล้วค่ะพี่น้อง แมงจิหล่อกองละร้อยค่ะค่ะ จานจักบาทเนี่ยจิหล่อนะ
ร้อยสี่สิบ
อ๋อจานละร้อยสี่สิบค่ะ เห็ดละโงกก็มีค่ะ กล่องจักบาทเห็ดละโงก
เห็ดละโงก
กล่องจักบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบอ๋อเห็ดละโงกกล่องละห้าสิบค่ะพี่น้อง
เป็นร้อยร้อยห้าสิบ
กล่องละห้าสิบบาทเห็ดละโงกจ้า เห็ดละโงกออกแล้วค่ะพี่น้อง
กบเดินจากกบนาด้วยไหมคะ
บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวค่ะ เขียดพี่น้อง ค่ะพี่น้อง ปลาแห้งมักกะบกค่ะ อันนี้ขัวแล้วเรียบร้อย จานจักบาทแม่มักกะบกขัวแล้วนี่ โอ้ขัวใหม่ๆบ่ เอาเอาจานหนึ่งค่ะ หอยเชอรี่แกะแล้วค่ะพี่น้อง บรรยากาศของขายจ้า อืมหวายสดๆค่ะพี่น้อง ใบบัว ข้าวเหมาก็มีขายราคา ข้าวเหมาสดๆเลยจ้ะ
เอาผักมาเด้อ
บรรยากาศตอนเช้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง ก็จะมี ปลาแก้วหนังงัวค่ะ ปลารดพี่น้อง ปลารดปลาในปลาเนื้ออ่อนค่ะปลาเพาะ
อ่าเดินไปอยู่
น่องงัวจ้า
ร้อยหนึ่งร้อยร้อย
ปลารดตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง หอยหอมค่ะ
มันละเก็บคนกระดองตับ
หอยหอมตัวน้อยตัวใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
โอ้ยไปแน่จากสิบเก้าบาทเงินพัน
อยากได้เงินเจ้า
อยากหลายรอบจะได้
ถามซื่อๆหมด
เป็นฟ้ากินเปลี่ยน
บรรยากาศตอนเช้าค่ะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ ผัดไทยค่ะพี่น้อง ผัดไทยใหม่ๆเลยค่ะร้านนี้
ฝีมือไม่ตกนะลุงวันนี้
บรรยากาศ ฝนตกปล่อยๆค่ะมื้อนี้แต่ก็คนก็ยังมาซื้อของจับจ่ายใช้สอยหลายค่ะ ร้านนี้ขายเนื้องัวสดค่ะพี่น้อง เนื้องัวสดๆเลยค่ะ จะขายอาหารพวกอาหารทะเลค่ะ ไส้กรอกลูกชิ้นปิ้งค่ะร้านนี้พี่น้อง ปลาหมึกย่างก็มีค่ะปลาหมึกย่างย่างสดๆเลยค่ะ ไม้ละสิบบาท เป็นโตก็มีค่ะพี่น้องตัวละห้าสิบ ปลาหมึกย่าง บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมจ้าพี่น้อง มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้เลยค่ะ ผักสดๆเลยค่ะ พี่น้องเอากลับมาขายที่เก่าค่ะพี่น้อง
ครับ ไปครับ สำหรับอย่างที่สามมันจะบำรุงไตแก้ปวดหลัง ไม่ว่าท่านจะเป็นไตเสื่อมไตอักเสบปวดหลังบ่อยๆนะครับ
กบนาโตเป็นเป็นใหญ่ๆเลยค่ะ
เอวมันแข็งเป็นลำไม้เยี่ยวออกมาแต่ละครั้งเป็นเปื้อนบ้านขมิ้น บางคนเหลืองบางคนนี่แดงบางคนนี่ออกมาเป็นฝุ่นเลยก็มี สำหรับคนที่ว่าเป็นโรคไตอักเสบนะครับน้อง
มาเที่ยวมาเบิ่งกันได้เด้อจ้าตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง
มักจะเป็นที่เป็นไต เพราะอะไรครับ เพราะไตของเราแต่ละคนมันมีหน้าที่กรองน้ำกรอง